สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับสลับมาพบกับรายการสำนักงานทนายความ พบกับเพจดีกว่า ไม่ <laughs> รู้จะพูดคำไหนพบกับเพจสำนักงานทนายความรัตนเพชรบายทนายเดชนะครับกับรายการกฎหมายง่ายๆนะครับใน EP นี้ เรามาพูดถึงนายประกันนะครับ นายประกัน แบ่งออกยังไง ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ติดต่อยังไง หลักทรัพย์ประกันยังไงถ้าใครมาฟังคลิปนี้ครั้งแรกกับย้อนไปดูคลิปอื่นๆย้อนหลังได้นะครับผมไม่พูดซ้ำนะเพราะผมพูดสั้นๆเองนะครับไม่เกิน5นาทีต่อคลิปจากนั้นคุณเสียเวลานิดนึงฮะเพื่อรู้กฎหมายสิทธิพื้นฐานของคุณเอง กฎหมายเบื้องต้นนะครับง่ายๆติดต่อเองได้ทำเองได้ในเบื้องต้นแต่ ผมแนะนำเสมอว่าถ้า ต้องรายละเอียดลึกกว่านี้เนี่ยแนะนำให้มีทนายความนะครับดำเนินการแทนท่านจะดีกว่าเสียน้อยเสียมากครับเสียยากเสียง่าย สุดท้าย เพื่อประโยชน์ของท่านนะครับแนะนำอย่างนั้นนะวันนี้ในคลิปนี้เรามาพูดถึงนายประกันในเวอร์ชัน2คือเวอร์ชัน2ว้าไม่ใช่ละ <laughs> หลายคนว่าผมพี่กวนตีนไม่ใช่นะนี่คำๆนะครับ เวอร์ชัน2เวอร์ชัน2นะครับเวอร์ชัน2คือตัวนี้นะครับเอานิ้วลงไม่ได้นะนิ้วลงไม่ได้ นิ้วลงไม่ได้ถ้า2นิ้วก็แบบนี้นะครับถ้าขึ้นแบบนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับที่ช่วงเขานิยมกันอยู่ช่วงนี้นะครับ <laughs> อันนี้เราไม่พูดมากนะครับการเมืองเราไม่ยุ่งเรามุ่งทำมาหากิน แบบที่2 <laughs> แบบที่2แบบที่2เนี่ยหลงเรื่อยเลย แบบที่2นะครับแบบที่2แบบที่2คือบริษัทประกัน บริษัทประกัน ท่านจะติดต่อได้ที่ศาลเหมือนกันนะฮะที่ท่านไปติดต่อราชการนั่นแหละที่คนที่คุณรักลูกหลานของท่านภรรยาของท่านหรือใครก็ตามที่ไปต้องโทษในคดีต่างๆเนี่ยที่อยู่ที่ศาลนั้นๆเนี่ยคุณไปติดต่อเลยคุณจะเห็นบริษัทประกันเขาบริษัทประกันข้อดีของเขาคือข้อดีกันนะ คุณจะเห็นคือ มันจะมีป้ายบอกว่า รับประกันภัยนะครับมีป้ายบอกนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมันง่ายหน่อยนะครับแต่ประกันในรูปแบบของส่วนบุคคลที่เป็นคนมาประกันเองไม่ใช่บริษัทเนี่ย นายประกันที่ไม่ใช่บริษัทเนี่ย เขาก็จะไม่มีป้ายฉะนั้น ต้องเป็นคนในพื้นที่เท่านั้นถึงจะรู้จักกันนะครับเหมือนทนายฮะถ้าออกต่างพื้นที่เองก็ไม่รู้ว่านายประกันแต่ละคนคนไหนบ้าง นะครับแต่ถ้าอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยเราจะมองปุ๊บเราจะรู้แล้วอ๋อคนนี้นายประกันนะคนนี้นี่นายประกันนะเราจะรู้ติดต่อได้ง่ายนะครับแต่ไม่เป็นไรถ้าไม่ต้องไปซีเรียสประเด็นนั้น เอาเป็นว่าเรากลับมาคุยกันนะครับในประเด็นว่า นายประกันบริษัทเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ติดต่อที่ไหนยังไงนะครับ ตามหัวข้อในคลิปนี้ส่วนหัวข้ออื่นถ้าอยากรู้เกี่ยวกับนายประกันอะไรเป็นหลักทรัพย์ยังไงย้อนกลับไปดูคลิปอื่นๆนะครับและอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ นะครับคลิปนี้ด้วย <laughs> และมาเป็นเพื่อนกันในสำนักงานทนายความรัตนเพชรบายทนายเดชนะครับเพื่อจะได้รู้ข้อกฎหมายเบื้องต้นแบบง่ายๆกับกฎหมายง่ายๆนะครับ ที่ผมกำลังพยายาม อัดคลิปอยู่เนี่ยนะครับ กลับมาเรื่องนายประกันบริษัทเนี่ยค่าใช้จ่ายแตกต่าง นะครับผมใช้คำว่าแตกต่างกับนายประกัน ที่ไม่ใช่บริษัทประกัน บริษัทประกัน ค่าดำเนินการในส่วนประกัน หลักทรัพย์ประกันนะครับจ่ายเงินให้กับนายประกันในกรณีที่ไม่ใช่บริษัทเนี่ย10%ถ้าจำได้นะคลิปก่อนๆผมพูดไปนะ แต่ถ้าเป็นบริษัท เขาจะดูเรท ตามคดี เขาจะดูเรทตามคดี ว่าคดียักยอกคดียาบ้า คดี ทำร้ายร่างกายมันจะมีเรท 10% 15% อะไรก็ว่ากันไป แต่ข้อดีของบริษัทประกันคืออะไรรู้ไหมฮะท่านจะมีเงินทอน นะครับเงินทอนบางคนเฮ้ยพี่เงินทอนนี่ผิดกฎหมายไหมไม่ผิดนะฮะ <laughs> ไม่ใช่เงินทอนในเรื่องบางเรื่องนะครับที่เรารู้กันว่าเงินทอนต้องเป็นเงินใต้โต๊ะไม่ใช่นะครับเงินทอนหมายถึงว่า คุณสมมติคุณจ่ายไป 15,000 สมมติคุณจ่ายไป 15,000 คุณจ่ายไป 15,000 อย่างเงี้ย เขาเวลาเขาศาลตัดสินตุ้มลงมาเนี่ย คุณก็จะได้เงินคืนอาจจะได้เงินคืนมาที่ 10,000 หรือ 7-8 พันหรือ 5,000 อย่างเงี้ยคืนกลับมาให้คุณแล้วส่วนบริษัทประกันก็จะเอาส่วนนั้นไปฉะนั้น แต่การวางเงินสูงกว่านายประกัน อันนี้เข้าใจไหม ผมว่าอาจจะเข้าใจยากเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพูดให้ฟังคอมแพร์เปรียบเทียบระหว่างนายประกันแบบตัวกับบริษัทประกัน ว่าข้อดีข้อเสียยังไงอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหมมันจะง่ายขึ้นแต่ให้คุณเข้าใจว่านายประกันกับบริษัทประกันเนี่ยมันมี บริษัทประกันคุณต้องวางเงินแล้วคุณได้เงินทอนคืน แต่นายประกันเนี่ยได้จ่ายไปแล้วจ่ายไปเลยไม่ได้คืนสักบาทเข้าใจไหมครับแต่มันมีข้อดีข้อเสียอยู่ในนั้นนะฮะไม่ใช่ไม่มีนะติดต่อที่ไหนก็ติดต่อที่ศาลนั้นๆเลยครับโอเคนะเข้าใจนะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาคอมแพร์ กันว่า นายประกันแบบส่วนตัวแบบเอกชนคนธรรมดาทำเนี่ยกับบริษัททำเนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียยังไงข้อแตกต่างยังไงเพื่อให้ท่านรู้ท่านทราบถึงสิทธิกฎหมายเบื้องต้นในฐานะที่เป็นคนไทยที่ใช้กฎหมายภายใต้รัฐธรรมนูญที่ถูกบังคับใช้ปัจจุบันนี้นะครับ จะพยายามยุ่งเกี่ยวกันเมืองตลอดเลยกู <laughs> โอเคนะครับแค่นี้ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพูดกันต่อในเรื่องนายประกัน เปรียบเทียบกันระหว่าง2แบบโอเคนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และมาเป็นเพื่อนกันกับสำนักงานทนายความรัตนเพชรบายทนายเดชครับบ๊ายบาย